ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็มาถึงคู่สำคัญอีกคู่หนึ่ง คู่นี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทที่ว่าง ระหว่างนักชกฝ่ายแดงนะครับเจมส์บอล พรสวรรค์มินิมาร์ทหรือเจมส์บอลลูกเจ้าแม่ทับทิมเดิมที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ พบกับนักชกฝ่ายน้ำเงินมรกตแดงส.บุญญา ส่วนประวัตินั้นคุณพัชรีคงนุชจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบเชิญครับ
ค่ะสำหรับประวัติของคู่ที่3นะคะซึ่งก็เป็นคู่ที่ชิงแชมป์ว่าง108ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมุมแดงนั้นก็คือเจมส์บอนด์เดิมก็คือเจมส์บอนด์ลูกเจ้าแม่ทับทิมปัจจุบันก็เป็นเจมส์บอนด์พรสวรรค์มินิมาร์ทนะคะชื่อจริงก็คือเกรียงศักดิ์คงแสงชูเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก109ปอนด์ลดไป1ปอนด์ค่ะเป็นชาวจังหวัดสระบุรีชกมวยมาทั้งหมด114ครั้งชนะ82ครั้งแพ้30ครั้งเสมอ2ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเพชรฉวางนอสะพานเหล็กที่เวทีลุมพินีปัจจุบันเจมส์บอนด์อายุ18ปีค่ะผู้จัดการหัวหน้าคณะและผู้ฝึกสอนก็คือคุณกิ่งทองลูกพระบาทค่ะสำหรับมุมน้ำเงินมรกตแดงส.บุญญาหรือชื่อจริงก็คือปรากฏคงชูช่วยเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก108ปอนด์พอดีนะคะมรกตแดงเป็นชาวจังหวัดสงขลาชกมวยมาทั้งหมด65ครั้งชนะ71ครั้งแพ้12ครั้งเสมอ2ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนร้อยเชิงสอเรืองสิริที่เวทีมวยราชดำเนินปัจจุบันอายุ18ปีผู้จัดการคือคุณณัฐบุญญาพิสมภารหัวหน้าคณะคือคุณปรีชาธรรมรัตน์ผู้ฝึกสอนคือคุณกุ้งเมืองชนค่ะ
ผู้ที่ขึ้นไปให้กำลังใจด้วยการมอบมาลัยครับ คุณประจนอุตปาธรกรรมการผู้จัดการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับ นึกถึงบะหมี่ก็ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับเหนียวนุ่มสดสะอาดอร่อยจนลืมอิ่ม ทุกซอยครับชายสี่บะหมี่เกี๊ยวมีจำหน่าย 9911853 โทรศัพท์กันนะครับ และนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมคงคาครับเลี้ยงสังสรรค์ครบ100 ปีวันนี้ เวลา 18:30 น.ที่โรงเรียนปทุมคงคาเอกมัยกรุงเทพมหานคร คู่นี้ก็เป็นการป้องกันแชมป์ของเจมส์บอนด์พรสวรรค์ไม่ได้มาดครับผู้ท้าชิงมรกตแดงส.บุญญา ความสนุกสนานนั้นก็เรียนให้ทราบเลยนะครับว่ามีกันเต็มอิ่มทีเดียวครับ ส่วนเสาร์1 เมษายนอ้อมน้อยคู่เอกของรายการเทพฤทธิ์น้อย SKB ยิมปะทะอิทธิเดชส.บุญญาครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราศึกรวมน้ำใจมวยภูธร วันพุธที่ 29 มีนาคมที่เวทีมวยอดิศรจังหวัดสระบุรี ประธานจัดการแข่งขันพลเอกวรยุทธ์มีสมมนนายกสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย จัดโดยพันเอกกฤษมหินทิบุรินทร์ นายสนามมวยเวทีอดิศรจัดโดยประกบคู่มวยกิ่งทองลูกพระบาทจาวีหมัดตรงยงยุทธบุญถนอม มวยคู่ประกอบรายการ คู่เอกเด่นพยัคฆ์วอสิงห์เสน่ห์กับสายยันน้อยสิทธิ์จาวี ฤทธิเดชลูกถ้ำเสือกับแมนชั่นสิทธิ์ผาฟาแล้วก็ยังมีสี่แควนอสีพึ่งกับบุญเลิศสบุรปาจารย์อย่าลืมนะครับ ศึก รวมน้ำใจมวยภูธร วันพุธที่ 29 มีนาคม ที่เวทีมวย อดิศรจังหวัดสระบุรี มวยคู่นี้สักขีพยานในการตัดสิน ก็มีหวดพระเจนจากมวยตู้ เสือเหลืองชาญยุทธ ลีลารุจิวงศ์ประชาสัมพันธ์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยร่วมเป็นสักขีพยานในการให้คะแนนในวันนี้ส่วนกรรมการให้คะแนนข้างเวที ก็มีจิรศักดิ์แสนจำรัดมีชาตรีน้อยเจริญชลอวิเศษชัยยะ และก็ห้ามบนเวทีนั่นคือปิยะเหลงสุดใจ คู่นี้ชิงแชมเปี้ยน ที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ซึ่ง เป็นรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท ในพิกัด 108 ปอนด์ครับ นักชกฝ่ายแดงเจมส์บอล พรสวรรค์มินิมาร์ท หรือเจมส์บอลลูกเจ้าแม่ทับทิมเดิม อดีตก็เป็น แชมเปี้ยนในรุ่น 105 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย มรกตแดงส.บุญญาก็เป็นนักชกจากอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา มวยคู่นี้ชกกันมา2ครั้งแล้วก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ก่อนขึ้นเวทีนั้นเจมส์บอลก็ให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมตัวมาสู้เต็มที่มาเพื่อตำแหน่งแล้วก็มาเพื่อเงินเดือนเพราะว่าถ้าใครชนะนี่เข็มขัดอยู่ที่เอวเนี่ยรับไปเดือนละ 5,000 ฮะ ถ้าวันนี้ใครมีเข็มขัดติดเอวกลับบ้านนี่ สิ้นเดือนนี้ก็รับไปเลยครับ 5,000 เดือนหน้ารับอีก 5,000 นะครับ ส่วน มรกตแดงนั้นก็บอกว่า พุทธศักราชปีคริสตศักราช 2000 นั้นต้องเป็นแชมป์ให้ได้เพราะว่าหมอดูถ่ายไว้ <laughs> จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับปี 2000 ก็บอกว่าหมอเขาทายว่าจะเป็นแชมป์เขาว่าอย่างนั้นนะครับจริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวดูครับ ถ้าไม่ถูกนี่ต้องไม่ต้องไปดูแล้วครับหมอดูคนเก่าไม่ต้องดูแล้วนะครับไปดูหา ดูหมอคนใหม่นะครับเพราะว่าทายไม่แม่น แต่ว่าบรรดาเซียนหมัดมวยทั้งหลายเกจิอาจารย์ต่างๆตามสำนักต่างๆนี่ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปตามทัศนะของแต่ละบุคคลครับ หมดยกที่หนึ่ง
ครับ แหมมวยคู่ชิงแชมป์นี่ต้องใจเย็นครับมวยฝีไม้ลายมือต้องค่อยๆดูไป หลวงปู่ทวดเนื้อหยกวัดพระโคครับหลังจากพุทธาภิเษก26 กุมภาพันธ์แล้วนะครับจะมีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ10 เมษายนผู้ที่ต้องการจะได้ไว้บูชา ติดต่อจองที่ธนาคารกรุงเทพและธนาคารทหารไทยทุกสาขาทั่วทั้งประเทศติดตามชมยก2ต่อครับของศึกชิงแชมป์รุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของเวทีมวยสยามครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่นี้ครับ เขาบอกว่า ถ้าทางด้านของมรกตแดงส.บุญญาซึ่งเป็นลูกศิษย์ของปิ๊กส.บุญญานะครับ ถ้าวันนี้ชนะได้แชมป์นี่นอกจากได้เงินเดือนจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเดือนละ 5,000 แล้วปิ๊กส.บุญญาบอกว่าจะมอบที่ดิน200 ตารางวาในเขตอำเภอ เมืองขอนแก่นทางด้านของหาดใหญ่นะครับให้เป็นของขวัญครับแล้วก็จะมาทำพิธีมอบกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ในสัปดาห์ต่อไปก็คงจะต้องดูนะครับว่า ทางด้านของ มรกตแดงส.บุญญานั้น จะเป็นเศรษฐีรายย่อยหรือเปล่าครับคงต้องติดตามดูกันต่อไปทางด้านเจมส์บอลจะดับฝันไหม นะครับหรือจะสานฝันให้ครับคงจะต้องดูครับ เจมส์บอลนี่มาชกที่นี่บ่อยครับ มาดูแล้วกล้ามเป็นมัดเลยครับ ไหล่ซ้ายนี่มีสักด้วยนะครับ มองยังไม่ถนัดว่าสักเป็นรูปอะไร ต่อยซ้ายไปที่ใบหน้าของ มรกตแดงครับ มวยคู่นี้สนุกครับท่านผู้ชมครับ รูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงครับ แล้วก็ฝีไม้ลายมือพอๆกันนะครับ ใครฟิตซ้อมมาดี ใครเตรียมตัวมาดีจังหวะใครดีกว่าครับ วางซ้ายไปไม่โดนครับ เจมส์บอลนี่ วันนี้ลูกพี่บอกว่าฟิตซ้อมมาดีครับ ทั้งคู่ครับ เพราะว่า มาเอาแชมเปี้ยนกลับไปให้ได้ แชมป์ที่ว่างครับ ชกกันเต็มที่ครับ มรกตแดงก็คอยจังหวะครับวางแข้งขวาไปแล้ว เจมส์บอลก็ออกแข้งทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปก็ชิงอีกนะครับท่านผู้ชม วันนี้ชิงสองคู่ครับ คู่ต่อไปนี่เมืองสมุทรจอรุ่งสมุทรครับกับโพแก้วบ้านฉัตรมณีสายสี่ คู่ต่อไปนี่ นักชกฝ่ายน้ำเงินก็คือ โพแก้วนั้นกำนันแสงเฉลียวบอกว่า โอ้ยโดน ลูกตามน้ำไปเลยครับโดนเข้าที่หน้าอกหน้าใจเลยครับเข่า โพแก้ววันนี้เหมือนกันครับถ้าชนะนี่ได้บ้านฉัตรมณีสายสี่ไปเลยกรรมการ กำนันเฉลียวบอกว่าอย่างนั้นคู่ต่อไปนะฮะแต่ส่วนคู่นี้ น้ำเงินครับ มรกตแดงสบุญญาปิ๊กสบุญญาลูกพี่บอกว่าถ้าชนะเอาที่ดินไปเลย200 ตารางวาราคาหลายล้านครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเจมส์บอล จะสานฝันหรือจะดับฝันครับดูครับ โดนแข้งขวาไปครับเฮได้เฮครับเดี๋ยวชมยกต่อ
ครับยกต่อไปยกครึ่งทางนี่เป็นการนำภาพช้ามาให้ชมกันนะครับ และภายในเทนเมนต์บางขุนเทียนติด สถานีรถไฟบางบอนมีโชว์ทุกคืนครับ31 มีนาคมสุรชัยสมบัติเจริญ5 เมษายนเยอะ7กุ้งศิริรัตน์วงเทวันนะครับแล้วก็ เฮียบอกมีโชว์แต่ไม่มีชาร์จ28 เป็นวันครบรอบ100 ปีของกรุงธนคอมเพล็กซ์ครับร่วมจับรางวัลสัมมนาคุณมากมายโชว์ชุดพิเศษลุ้นรางวัลกับนางแบบสาวสวยสุดเซ็กซี่อย่าลืมครับเริ่มฉลองครบ10 ปีที่กรุงธนคอมเพล็กซ์28 มีนาคมนี้ สำหรับวิลล่าคาเฟ่ปากซอยสุวิจัยคืนนี้พบกับคอนเสิร์ตพาเมล่าเบลเดนควงคู่แห้วรีเจนซี่ครับ และท่านต้องการที่จะได้ หลวงปู่ทวด เนื้อหยกวัดพระโคก็สั่งจองที่ธนาคารกรุงเทพและธนาคารทหารไทยทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ ติดตามชมยกที่ 3 ครึ่งทางของมวยชิงแชมป์ ที่ว่างในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทต่อไปครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาชมยกที่3ครับ ของมวยคู่ที่3ในการถ่ายทอด คู่นี้ชิงแชมป์ ที่ว่างนะครับ ในรุ่น จูเนียร์ฟลายเวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยพิกัด108 ปอนด์ครับ แดงก็คือเจมส์บอลลูกตะแม่ทับทิมเดิมนะครับตอนนี้เปลี่ยนสีเสื้อ มาใช้พรสวรรค์มินิมาร์ท ส่วนนักชกฝ่ายน้ำเงินนั้น ก็คือมรกตแดงส.บุญญาครับ เมื่อกี้ก็สัมภาษณ์ลูกพี่ครับบอกว่าที่จะมอบที่ดินนั้นการคมนาคมสะดวกหรือเปล่าบอกสะดวกสบายครับอยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่ครับถ้าวันนี้ มรกตแดงส.บุญญาชนะนี่200 ตารางวารับไปทันที นะครับ ราคามูลค่าล้านกว่าครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเจมส์บอล จะสานฝันหรือว่าจะทำลายขวัญครับ จะยอมให้ผ่านหรือไม่ แลกเข่ากันครับตอนนี้ตีเข่าซ้ายไปครับ มรกตแดง อ้าวต่อยซ้ายต่อยขวาครับ เข้าที่ใบหน้าเลยครับทางด้านของเจมส์บอล ลำหักลำโค่นพอกันครับใช้ได้ พิกัดน้ำหนักโอ้ยตอนนี้โดนหมัดโอ้ยโดนหมัดขวาไปด้วยครับ แม่เจมส์บอลโดนหมัดขวาไป2หมัดครับเมื่อสักครู่นี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยังพยักหน้าให้เดินเข้ามาต่อยต่อแม่ต่อยซ้ายต่อยขวาไปทีตีเข่าขวาไปด้วยตีเข่าซ้ายแล้วเริ่มจะแต่งตัวแล้วครับตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายทีไม่โดนฟันศอกขวาไปเลย แม่เอาเป้าใหญ่ดีกว่า ต่อยขวาไปทีหนึ่ง สนุกครับท่านผู้ชมเริ่มสนุกแล้ว ตีเข่าขวา มรกตแดงตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายโดนโต้ในแข้งซ้ายครับ เจมส์บอลน่ะ วางแข้งซ้ายไปเลยโอ้ยเจมส์บอลโดนแข้งซ้ายโดนเข่าซ้ายด้วย มาวันนี้ มรกตแดงนั้นสู้ หัวจิตหัวใจไม่ต้องพูดกันครับสบายสับขาเลยเตะขวาต่อยขวา มวยคู่นี้ทันกันครับท่านผู้ชมครับใครชนะ มีเงินเดือนนะครับ เข็มขัดอยู่ที่เอวเนี่ยเอาไป 5,000 อ้าววางแข้งซ้ายไปอีกต่อยซ้ายตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง อ้าวโยนเข่าซ้ายไปอีกทีครับทางด้านเจมส์บอลเจมส์บอลตีเข่าซ้ายถีบซ้ายอีก มรกตแดงว่ายังไง ต่อยขวาเหมือนกันไม่โดน หมดยกครับ
จะมีเข็มขัดคาดเอวแล้วก็ได้เงินเดือนเดือนละ 5,000 บาทจาก สนามครับระหว่างเจมส์บอนด์กับมรกตแดงตอนนี้ก็ผ่าน3ยกมาแล้วนี่อัดกันประเภทแข้งล้วนๆครับเข่าก็จิ้มกันเนื้อๆแม่แต่ว่าสถานการณ์นั้นท่านผู้ชมต้องดูกันเองนะครับว่าจะเป็นเจมส์บอนด์หรือว่ามรกตแดงอย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้ตอนนี้มีมวยรายการดีครับนู่นที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นสนามโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมครับศึกศรีกระนวนต้านยาเสพติดจัดเอาไว้ให้ราชสีห์เล็กพรบุญมีเจอกับวันมีโชคแก่นนรสิงห์บ้านเกิ้งสิทธิ์สอกับอนันตเดชศักดิ์นิพาพรแล้วก็มีคู่มวยคู่พิเศษนะครับผู้อำนวยการชกเองครับอาจารย์วิรัตเจริญเชื้อกับจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยอดีตยอดมวยไทยเมื่อ 20 ปีก่อนโน้นนะครับขึ้นชกโชว์ไม่ต้องกลัวครับงานนี้มีถังออกซิเจนอยู่ข้างๆเวทีด้วยนะครับ เริ่มชกเวลาประมาณ 19 นาฬิกาก็ที่เวทีมวยสนามโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นใครอยู่ใกล้ก็ไปดูไปเชียร์กันได้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนจะ ชกในยกที่ 4 นี้ก็ฝ่ายแดง ก็มีกิ่งทองลูกพระบาทครับยกลูกพระบาทมาเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็สอนเชิงกัน น้ำเงินนี่ก็มีจุนสายสี่ครับมากันเยอะเลยครับ ดูครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้าง เจมส์บอนด์เมื่อปลายยกนั้นดีครับ ก็ผลัดกันแล้วครับ ดีต้นยกปลายยกผลัดกัน ยกนี้เป็นยังไงครับ เจมส์บอนด์นั้นเข่าใช้ได้ ได้น้ำได้เนื้อครับตีเข่าซ้ายทีแล้ว โดนซ้ายก็ไปอีกเหมือนกันครับมรกตแดง มรกตแดงตีโต้ไป ตอนนี้ทั้งคู่หันมาเล่นเข่าวงในกันครับ ตีเข่าไปอีกครับ โอ้ยตอนนี้มรกตแดงพยายามจะใช้หมัดครับ แต่ว่าเจมส์บอนด์นั้น ตีเข่าซ้ายเข่าขวาเป็นชุดครับ ตีซ้ายไปอีกแล้ว โยนเข่าเข้าไปครับทางด้านของเจมส์บอนด์ มาแล้ว แดงต่อยครับ ต่อยซ้ายเข้าที่หน้า แล้วเดิน เข้าใกล้เลยครับ ตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง เจมส์บอนด์ตี มรกตแดงก็ตี โอ้ยต่อยซ้ายขวาครับ เจมส์บอนด์เตะขวาไป เตะซ้ายพาดก้านคอเลย มรกตแดงก็พยายามแล้วครับ จะเร่งในทันหรือเปล่า ต่อยขวาให้มันโดนแข้งซ้ายไป เจมส์บอนด์เตะสกัด ถีบยันไว้อีกครับ แลกกันครับ ตีเข่าซ้ายตีตรงๆนะครับเข้าไปที่หน้าท้องเลยหมดยกครับ
ผ่านไปแล้ว 4 ยกนี่แฟนๆมวยระดับเกจิเขาบอกแหมตาเริ่มสว่างแล้วนะครับ ก็เห็นชัดเจนขึ้นว่าใครน่าจะได้รับเงินเดือนเดือนละ 5,000 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยพร้อมกับเข็มขัดแชมเปี้ยน แต่ว่าของแน่ อาจจะไม่แน่นะครับเพราะว่ามีถึง3นาทีที่ต้องให้ลุ้นกันเจมส์บอนด์หรือว่ามรกตแดงต้องรอลุ้นกันก็มีข่าวประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับชมรมศิษย์เก่าวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเชิญศิษย์เก่าทุกท่านครับร่วมงานราตรีวิษณุในวันศุกร์ที่31มีนาคมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับมีวงดนตรีดังๆมากมายจองบัตรล่วงหน้าแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้ที่034ครับ411 248ใครเป็นศิษย์เก่าเทคนิคสมุทรสาครครับศุกร์ที่31มีนาคมนี้ก็อย่าลืมนะครับไปร่วมงานกันและก็คุณเชนเมืองชนครับจัดศึกแพรนันวันศุกร์ที่31เหมือนกันที่เวทีมวยลุมพินีครับโอ้โหรายการนี้ใหญ่มากครับค่าดู240 บาทเท่านั้นมันจาเกียรตินภาชัยกับตอประตักวันเฉลิมนะครับมวยเงินเดือนเอาอีกแล้วครับรับเงินเดือนเสร็จแล้วก็ไปลุ้นกัน แล้วก็เพชรเอกสสุวรรณภักดีกับวัชราชัยแก้วสำริดสินชัยน้อยสกิติชัยกับอินทราชัยแวร์ไนสปีดเชิญคุณหมึกครับ
ครับก็ อย่างที่คุณองอาจบอกนะครับตอนนี้ ฟ้าสางแล้วครับ ก็เริ่มเห็นอะไรดีๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคงได้ทราบครับใครจะเป็นแชมเปี้ยน ในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย มีเข็มขัดอยู่ที่เอวเนี่ยเอาไป 5,000 ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับขอเชิญชมการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นเพื่อคัดเลือกนักมวยโซนเอเชีย ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่นครซิดนีย์เลกที่ 3 จัดกันระหว่าง 1-7 เมษายนนะฮะที่เดอะมอลล์บางกะปิ ชมฟรีนะครับ มวยไทยที่จะเข้าแข่งขันก็มีชื่อเสียงเรียงนามเพราะๆทั้งนั้นครับพงศิษฐ์เวียงวิเศษ สนธยาวงประเทศ สมชายฉิมลำครับ แล้วก็ยังมีวิจารณ์ ผลฤทธิ์ครับนี่แหละครับ ลุ้นครับให้ประเทศไทย ได้เหรียญทองโอลิมปิกจากมวยครับ4 ปีที่แล้วนี่สมรักคำสิงห์ได้ไปแล้ว นะครับไวเหมือนโกหกครับท่านผู้ชมครับ4 ปีอีกแล้วครับ คราวนี้แหละครับ เราจะได้กี่เหรียญครับ อยู่ที่พี่น้องประชาชนชาวไทยเอาใจช่วยกันครับ แต่คู่นี้นี่ได้เงินเดือนครับ ใครชนะนะครับ เดือนละ 5,000 แต่ถ้าน้ำเงินชนะนี่บิ๊กสอบุญญาบอกว่า จะมอบที่ดิน200 ตารางวาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ราคาล้านกว่าครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามรกตแดง จะได้เงินเดือนได้ที่ดินด้วยหรือไม่หรือเงินเดือนก็ไม่ได้ที่ดินก็ไม่ได้นะครับแต่ค่าตัวได้นะฮะอ้อมน้อยจ่าย ปีกองเชิดแล้วครับ คู่ต่อไปสนุกครับท่านผู้ชม เมืองสมุทรจอลูกสมุทรกับโพแก้วบ้านฉัตรมณีสายสี่เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท 115 ปอนด์นะครับ คู่นี้ให้ที่ดินนะฮะ คู่หน้านี่เขาบอกว่าถ้าโพแก้วชนะนี่ จะได้บ้านหนึ่งหลังจากบ้านฉัตรมณีสายสี่กำนันเฉลียว มากระซิบเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวกลัวจะน้อยหน้าปิ๊กสอบุญญาครับ หมดยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอโทษขอโพยกัน ธรรมดานะครับ ก็สักขีพยานมีหวดพระเจนจากมวยตู้ ชาญยุทธลีลารุจิวงศ์หรือรู้จักกันดีใน แวดวงมวยก็คือเสือเหลืองครับประชาสัมพันธ์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย และคนที่จะขึ้นไปคาดเข็มขัดให้กับมวยคู่นี้ นะครับก็คือร้อยตำรวจตรีวันเฉลิมอยู่บำรุงครับ ก็เดี๋ยวจะให้เกียรติไปคาดเข็มขัด ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่แหละครับคือเข็มขัดแล้วครับคุณอดุลเดชครับรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท
เดี๋ยวฟังคะแนนจากคุณองอาจครับ บนเวที
ท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้ผลการให้คะแนนของกรรมการทั้ง3ท่าน โดยกรรมการจีรศักดิ์แสงจำรัดกรรมการชาตรีน้อยเจริญและก็กรรมการชลอวิเศษชัยยะ เรียบร้อยแล้วนะครับฝ่ายแดงครับ เจมส์บอนด์พรสวรรค์มินิมาร์ทนั้นได้49คะแนนนะครับ และฝ่ายน้ำเงินมรกตแดงส.บุญญา47คะแนนจากคะแนนกรรมการ3คนให้เท่ากันครับก็เป็นอันว่าฝ่ายแดงครับเจมส์บอนด์เป็นแชมเปี้ยนในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับโอกาสนี้จะขอเชิญท่านร้อยตำรวจตรีวันเฉลิมอยู่บำรุงให้เกียรติขึ้นคาดเข็มขัดกับแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ก็เป็นเอกฉันท์นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ กรรมการ3ท่านมีจิรศักดิ์แสงจำหลัดชาตรีน้อยเจริญชลอวิเศษชัยยะครับ เดี๋ยว
ครับขอขอบคุณท่านร้อยตำรวจตรีวันเฉลิมอยู่บำรุงครับ
ครับชมสิ่งน่าสนใจเดี๋ยวกลับมาชมคู่ชิงอีกคู่หนึ่งครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG